สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆ ครับผม วันนี้ผมสิพาพี่น้องมาหาปลานอนเว็นครับพี่น้อง <laughs> ปลานอนเว็นลมหนาวๆ สิละครับพี่น้อง ปลานอนเว็นนำตอข้าวตอเฟืองนี่ครับพี่น้อง หาเบิ่งปลาค่อน้อย พอได้ไปป่นครับพี่น้อง สิได้บ่ครับ น้ำมันบ่แห้งครับพี่น้อง แต่ว่ามันมีปลาแล่นอยู่ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาหาเบิ่งครับผม ว่าสิได้บ่ มาหาปลานอนเว็นนำกันครับพี่น้อง ใส่ซุ่มเด้อครับ สัก ใส่ซุ่ม นี่ครับ เห็นมันแล่นเล็กๆ ล็อกๆ ล็อกๆ อยู่ เดี๋ยวผมสิเบิ่งก่อนพี่น้อง โอ้ย ไผน้อคือเปิดเพลงดังแท้เนาะ ปลานอนเว็นพี่น้อง จังมีแต่เขาเอิ้นว่าฮอย หาเบิ่งนำกอข้าวนี่พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เห็นแล้วครับ คือตัวน้อยแต่ซุ่มมันสิรอดเด้อครับพี่น้อง ครับผม ปลาค่อน้อย จับเอาครับพี่น้อง เพราะว่าซุ่มมันสิรอด <laughs> ตัวหนึ่งแหละครับ ครับผม อยู่นี่ตัวหนึ่งครับพี่น้อง เบิ่งดีนะครับ บางเทื่อเป็นงู <laughs> นี่ครับผม ค่อน้อย ครับผม นี่ครับพี่น้อง หลายคนอาจบ่เคยเห็นนะครับ ปลานอนเว็นนะครับพี่น้อง นี่ตัวหนึ่งเห็นบ่ครับ นอนอยู่นี่ ครับผม มาอีกแล้ว แดดครับ มันสิ กอข้าว นี่ครับพี่น้อง ใช่ละ เสียแล้วตัวนี้พี่น้อง แล่นไปทางใดบุเนี่ย หน่อยหลายกับบท่านครับ ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง มองนี่ เห็นบ่ครับ นอนอยู่นั่น นี่ครับ เปิดง่ายพี่น้องมันก่อน นี่แหละครับพี่น้อง นี่ตัวหนึ่งครับ นี่สอง นี่ครับผม หนึ่งครับ <laughs> นี่แหละครับ <laughs> หาปลานอนเว็นครับพี่น้อง หา โอ้ ยังไปสักตัวหนึ่ง อยู่นี่ตัวหนึ่งครับพี่น้อง งุ้มเอาเลย นี่ครับผม มาอีกแล้ว นี่ครับผม ลางเทื่อมันตื่นไปแล้วครับพี่น้อง นี่หม่องมัน สิเป็นหม่องอยู่เด้อครับพี่น้อง หม่องนี้ ยังล่ะพี่น้อง ว่าเป็นปลาหอยครับพี่น้อง พี่น้องใส่มือโลด ซุ่มบ่ต้องใส่หรอกครับพี่น้อง มันน้อย ทันบ่ล่ะตัวนี้ น้ำอยู่ลึกครับ อยู่น้ำลึก นี่ครับผม พี่น้องทันบ่ล่ะ บ่ทันครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวตัวหนึ่งครับ นี่ครับ พี่น้อง นี่ครับ <coughs> ปลานอนเว็น อยู่นี่ตัวหนึ่งนี่พี่น้อง นี่ครับ แต่ปลาค่อน้อยหลาย นี่ครับตัวหนึ่งที่นี่ เห็นไหมครับ ครับ รุ่นนี้ละหลาย มาผมเห็นอยู่นี่ตัวหนึ่งนะ นี่ครับผม <laughs> ขอหน่อยข้างใน เนี่ยพี่น้องเห็นบ่ครับตัวนี้ ครับผม นี่ครับ นี่พี่น้องอีกตัวหนึ่ง ทันบ่ล่ะ ครับ อึ๊บ นี่ครับ ปกติจะมีกบนำนะครับพี่น้อง คือบ่มีกบวะ มีแต่ปลา แต่ปลานอนเว็น เห็นอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> ปลานอนเว็น เดี๋ยวสิให้เบิ่งพี่น้อง ทันบ่ล่ะ ทันบ่ล่ะ ครับ พี่น้องเห็นบ่นะครับ อยู่มือผมนะ ครับผม นี่ครับ อีกตัวหนึ่งพี่น้อง นอนอยู่นี่ ใช่ล่ะ นี่ครับผม ปลา นี่อีกตัวหนึ่งพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ เลยครับ เห็นบ่ครับเนี่ย เห็นแต่หางเนี่ย นี่ครับผม พี่น้องให้เบิ่งเห็นกันชัดๆ เลยครับ สองตัวครับ นี่ครับ อีกตัวหนึ่ง นี่ครับ นี่ครับผม หากินแบบบ้านๆ พามาเบิ่งปลานอนเว็นพี่น้อง ปลานอนเว็น นี่ครับผม <laughs> นี่ นี่นะครับพี่น้อง น้ำยังปะเจาะแอะแจะสิ มันสินอนอยู่นำกอเขา นำไต้หญ้าจั่งซี้นะ นี่พี่น้องเห็นอีกแล้วครับ นี่ ลางเทื่อบ่ต้องถ่าให้มันขอนครับพี่น้อง ลางเทื่อมัน นกหนูงูมากินมันก่อน สิบ่ยั่งถึงเฮานี่ครับพี่น้อง อยู่นี่ตัวหนึ่ง โอ้ย สองตัวพี่น้อง ว่ามันตัวเดียว นี่ครับผม สองตัว สองครับมองนี่ ครับพี่น้อง ปีนี้ปลาตัวใหญ่นี่บ่ต้องเว้าถึงเลยครับ บ่ค่อยมีครับพี่น้อง เพราะว่ามันแล้งแล้วปลามันใหญ่บ่ทันครับพี่น้อง มันทันได้ใหญ่ นี่ครับ เห็นนี่แล้วครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ พี่น้องเห็นนำผมบ่ ครับผม นอนอยู่หั่น โอ้ ไปแล้วครับพี่น้อง ไปแล้วตัวนี้ สินอนข้างล่างข้างล่างอยู่ โอ้ มีตัวใหญ่ครับพี่น้อง แต่มีกบนอนเนี่ยครับ กบก็คือบ่นอน กบเขาง่ายเบิดละคือ นี่ครับ น้ำเอาเจาะไอ้จังซี่ครับ ส่วนใหญ่มันสินอนนำจังซี่ล่ะ โอ้ เห็นอีกแล้วพี่น้อง เห็นแล้วครับ นี่ครับพี่น้องนอนอยู่นี่ เห็นนำผมบ่ นี่ครับผม นี่ครับพี่น้อง หม่องมันอยู่ กอเขาเลย อยู่ปานกบพี่น้อง <laughs> นี่ครับ อยู่ปานกบ นี่ครับตัวหนึ่ง หากินแบบบ้านๆ กะมันสิมีหลายรูปแบบเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ สินอนอยู่จังซี่พี่น้องเห็นบ่ เทื่อมันบ่ชัดปานใดเด้อพี่น้อง เนี่ย อยู่นี่ ตัวนี้ตัวหนึ่ง นี่ครับ ปลานอนเว็น ครับพี่น้อง สองตัวเลย เอาตัวนี้ โอ้ ไปแล้วครับพี่น้อง ไปแล้ว เดี๋ยวจะมองอีกตัวหนึ่ง ทันจักตัวมันตื่นแล้วครับ ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว โอ้ย ไปแล้วครับ ลงน้ำลึกไปแล้ว ตัวหนึ่งครับพี่น้อง ตัวนี้ขึ้นมาอยู่เทิง ไปเร็วครับ บ่ทันครับ จวดไปเลย เดี๋ยวพี่น้องผมสิเบิ่งอันนี้ครับพี่น้อง มันพุยุขึ้นมา เป็นตาคือกบครับพี่น้อง นี่ โอ้ ปลาครับพี่น้อง ว่ามันกบ สองตัว <laughs> ว่ามันกบ พุยุขึ้นมา สามบนตัวหนึ่งหน่อยๆ เอาไว้ไป นี่ ว่ามันกบ หม่นหม่น มันหม่นตมครับพี่น้อง พี่น้องผมสิให้เบิ่งอันนี้ ผมว่ามันกบนี่นะ รอบนี้บ่น่าสิพลาดพี่น้อง <laughs> รอบบ่กัน ก็ว่ามันกบนี่ครับพี่น้อง มันเป็นพุยุ พุยุจังซี่นะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ครับ มันเป็นแบบยุยุขึ้นมานี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ว่าคือหม่องกบนอนนี่พี่น้องกัน <laughs> พี่น้องแม่นอีหลีครับนี่ นี่ครับผม <laughs> ได้กบจนได้ครับพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวบ่ใหญ่ เอา ได้กบมาตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง พี่น้อง ปลาอยู่หม่องนี้ นี่ครับผม ปึ๊บ นี่ โอ้ ได้หลายเติบเลยครับพี่น้อง พ้อกบอีกบ่ครับ กบก็กบน้อยครับพี่น้อง กบปีนี้ก็บ่ค่อยใหญ่ปานใด ตัวนี้น้อยหน่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวน้อยเนาะ ลางเทื่อก็เอาไปปล่อยครับพี่น้อง กินแหน่ปล่อยแหน่ครับพี่น้อง เนี่ย นี่มันน้อยโพด ว่ามันกบอยู่นะพี่น้อง เห็น เบิ่งพี่น้องเบิ่งนำกัน กบอีกแล้วครับพี่น้อง ว้าว นี่ครับผม โอ้โห <laughs> ว้าย ได้อีกแล้วครับพี่น้อง สองตัวแล้วครับพี่น้อง นี่ กบ เอา เห็นทั้งปลาทั้งกบพี่น้อง มันหมานครับมื้อนี้ หมานทั้งปลา หมานทั้งกบครับ ได้กบ ได้กบมาสองตัว <laughs> ปลานี่ได้หลายอยู่ครับ <coughs> เดี๋ยวเบิ่งกันครับ กินแล้ว ครับผม นะพี่น้อง สิให้พี่น้องเบิ่งผลงานครับพี่น้อง กบสอง กบสอง แล้วก็ปลา ปลาค่อเต็มเลยครับพี่น้อง ปลาค่อน้อยนะครับ โอ้ย เด็ดๆ เลยครับพี่น้อง ปลาค่อนี่ประมาณ ว่าผมว่าเป็น 50 พุ้นล่ะครับ <laughs> ถ่ายแหน่บ่ได้ถ่ายแหน่ มันบ่ใหญ่ครับพี่น้องนี่ มันหมานเลยครับพี่น้องมื้อนี้ ก็เดี๋ยวอันนี้ก็สิไปเอาไปกินแหน่ปล่อยแหน่ครับพี่น้อง ปล่อยไปสระน้ำครับพี่น้อง หาอยู่หากินแบบบ้านๆ เฮา นะพี่น้อง จะเทให้เบิ่งชัดๆ เดี๋ยวเอากบออกก่อน กบตัวแรกครับ กบสอง นี่ตัวสองครับ กบสอง เดี๋ยวจะเทปลาให้เบิ่งครับบัดนี้ นี่ครับผม ซุมนี้ผมสิเอาไปปล่อยนะครับพี่น้อง กินแหน่ปล่อยแหน่ครับ ให้มันใหญ่ เพราะว่า นี่ครับ เดี๋ยวไปปล่อยสระครับ นะครับ ปล่อยเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ให้มันใหญ่ครับ นี่ครับ ปล่อยไปสระใหญ่เลยครับพี่น้อง เอาเลือกไปแต่พอกินครับ ครับผม มื้อนี้หากินแบบบ้านๆ กะพาพี่น้องไปหาปลานอนเว็นครับพี่น้อง ก็ได้กบมานำ กบสองตัวนะครับ ปลาค่อหลายๆ ครับ 40-50 อยู่ดอก มันบ่ตัวใหญ่ครับพี่น้อง ก็แบ่งไว้กินแหน่ ปล่อยให้มันไปใหญ่ซะก่อนครับพี่น้อง เฮามีสระกักเก็บไว้อยู่ กะมื้อนี้ก็เป็นวิธีการหากินอีกรูปแบบหนึ่งครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับผม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจั่งบ่พลาดคลิปครับผม คลิปต่อไปสิมีหยังกะถ้าลุ้นถ้าเบิ่งครับ มื้อนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ